Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
Well, Max, it is great to be here, and I am so excited. Sharing these vehicles, the awesome next generation, are displayed at a public event together for the first time ever.
ตื่นเต้นไปกับผมแน่นอนสำหรับรถทั้งสามรุ่นนี้นะครับตื่นเต้นกับเทคโนโลยีมากมายที่อัดแน่นได้ไปกับตัวรถอันนี้นะครับต้องบอกว่ารถทั้งสามรุ่นนี้หลังจากที่เราเผยโฉมไปนะครับกระแสตอบรับเนี่ยดีเกินคาดขวามือของผมก่อนนะครับก็คือ Next Gen Ranger Next Gen Ranger เนี่ยนะครับเราจะเปิดราคาสองรุ่นนะครับผมจะเริ่มต้นที่รุ่นแรกนะครับที่จอดอยู่ด้านล่าง Next Gen Ranger Sport นะครับราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ เลยนะครับ Next Gen Ranger Wildtrak ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับที่จอดอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับต้องบอกว่าหลายๆคนอยากเห็นรถแล้วอยากจะทราบราคาว่ารถสองรุ่นนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่สวยขนาดนี้สเปคขนาดนี้โดยผมจะเริ่มต้นจากคันสีน้ำเงินนะครับ Next Gen Everest ที่เป็นรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้รุ่นสปอร์ตนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ เราคอยอีกคันหนึ่งนะครับ Next Gen Everest Titanium Plus รุ่นนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับจะเล่นรถให้สุดนะครับก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ รอคอยแล้วนะรถที่เป็น flagship นะครับที่เป็นเรือธงของเราคันนี้เลยครับ Next Gen Ranger นะ Raptor ของเราผมขอประกาศราคาเลยนะครับ Next Gen Ranger Raptor คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาพร้อมกับสเปคขนาดนี้นะครับเครื่องยนต์ วี หก สาม ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด พี เอส